สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการเสนาวิลล์ลำลูกกาคลอง 6 ค่ะอรทัยลตลิน ชื่อเล่นชื่ออค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายประจำโครงการเสนาวิลล์ลำลูกกาคลอง 6 ค่ะ โครงการของเราพัฒนาภายใต้แนวความคิด Made from Her ใส่ใจทุก detail ชีวิตจากแนวคิดแบบผู้หญิง ในส่วนของโครงการเราก็จะมีในส่วนของโซลาร์เซลล์เข้ามาติดตั้งบนหลังคาบ้าน ลดภาวะโลกร้อน ช่วย save เงินในกระเป๋า ได้ถึง 10,000 บาทต่อปีค่ะ หรูหราด้วยพื้นปาเก้ไม้แท้บริเวณชั้นบน มั่นคงแข็งแรงด้วยอิฐมอญแดงต่อเติมได้ในอนาคต ขนาดพื้นที่ในตัวบ้านมีตั้งแต่ 140 ตารางเมตร ถึง 190 ตารางเมตรเลยค่ะ เดี๋ยวอจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมในตัวบ้านนะคะ ว่าจะน่าสนใจขนาดไหน เรียนเชิญค่ะ และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บ้านแบบอารีนานะคะ ขนาด 151 ตารางเมตร พื้นที่ดิน 39.6 ตารางวาค่ะ 3 ห้องน้ำ 3 ห้องนอน จอดรถได้ 2 คัน เดี๋ยวเรียนเชิญด้านในนะคะ บ้านอารีนาเราจะออกแบบแบบ Open Plan นะคะ สามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้ตามใจลูกค้าเลยค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเฉลียงด้านข้างค่ะ เป็นประตูเปิดออกไปชมสวนได้ สามารถเชื่อมต่อกับที่จอดรถที่ 2 ได้ค่ะ ด้านนี้สามารถปรับเป็นมุมทำงาน ซึ่งเหมาะมากๆเลยนะคะ กับช่วงเวลานี้ที่เราจะต้อง work from home คุณสามารถเปิดโน้ตบุ๊ก เปิดทีวี เปิดแอร์ทำงานได้ตลอดทั้งวัน ด้วยการใช้ไฟฟรีจาก solar roof บนหลังคาบ้านที่เราติดตั้งไว้ให้กับลูกบ้านทุกหลัง ส่วนบริเวณห้องน้ำชั้นล่าง จะแบ่งฟังก์ชันโซนเปียกแห้งค่ะ ด้านนี้ก็จะมีเป็นโซน shower นะคะ แบ่งฟังก์ชันได้ลงตัวเลย เดี๋ยวเอาพาไปชมห้องครัวนะคะ เรียนเชิญค่ะ ภายในห้องครัวของเราค่อนข้างกว้างค่ะ สามารถวางเป็นเคาน์เตอร์ตัว L ได้เลยค่ะ แล้วก็ด้านนี้ เป็นห้องเก็บของค่ะ เป็นพื้นที่ใต้บันได ซึ่งเราใช้พื้นที่ได้เต็มทุกสัดส่วนค่ะ แล้วก็โซนนี้สามารถวางเป็นโต๊ะเตรียมอาหารเพิ่มเติมได้ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเอาพาไปชมข้างบนค่ะ บันไดนะคะจะเป็นบันไดคอนกรีตเสริมเหล็ก คงทนแข็งแรงเวลาเดินมั่นคงแน่นอนค่ะ โครงการได้ปูปาเก้ไม้แท้ทุกห้องนอน เทียบเท่ากับบ้านระดับราคา 10 ล้านเลยค่ะ เราติดตั้งสัญญาณเตือนภัยให้กับลูกค้าทุกหลัง เป็นระบบ motion จับสัญญาณความเคลื่อนไหวในบ้าน และยังสามารถลิงก์ไปที่แอปพลิเคชัน 360 องศา ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในห้อง Master Bedroom ค่ะ เป็นห้องที่ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ เพดานสูงค่ะ2เมตร70 ค่ะ ทำให้บ้านโปร่ง แล้วก็มีระเบียงด้านหน้าค่ะ ตรงนี้มี walk-in closet นะคะ ในส่วนของ walk-in closet ตรงนี้ค่อนข้างกว้างเลยค่ะ จัดวางได้ตามใจลูกค้าเลยนะคะ และภายในห้องนอนใหญ่ยังมีห้องน้ำส่วนตัวค่ะ เราวางฉากกั้นอาบน้ำไว้ให้พร้อมนะคะ มีที่นั่งสำหรับผู้สูงอายุอีกด้วยค่ะ Solar Scale Up เพิ่มปริมาณแผงโซล่าได้ตามไลฟ์สไตล์และพฤติกรรมการใช้ไฟของแต่ละครอบครัว สามารถประหยัดค่าไฟได้ถึงปีละ 10,000 กว่าบาท สามารถติดตั้งได้ถึง 5 กิโลวัตต์ และประหยัดค่าไฟได้มากถึง 26,000 บาทต่อปี ติด solar roof ให้บ้านทุกหลังเพื่อช่วยประหยัดค่าไฟ Solar Scale Up เพิ่มปริมาณแผงโซล่าได้ เพื่อประหยัดไฟได้มากขึ้นตามไลฟ์สไตล์ ส่วนเพิ่มของราคาโซล่าสามารถนำมารวมกับวงเงินกู้สินเชื่อบ้านได้ ด้วยดอกเบี้ยที่ถูกกว่า ตรวจสอบปริมาณการใช้ไฟฟ้า และมูลค่าประหยัดไฟฟ้าจากแอปพลิเคชันโซล่า360 องศา บริการหลังการขายพร้อมดูแลรักษา maintenance ปีละ 2 ครั้ง นอกจากนี้เรายังมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ภายในโครงการ มีคลับเฮาส์สระว่ายน้ำ เป็นระบบน้ำเกลือ มีฟิตเนส และสวน 3 Generation และที่พิเศษสุดเรายังมีโซล่าที่ติดตั้งบนพื้นที่ส่วนกลาง ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาว และช่วยลดภาวะโลกร้อนอีกด้วยค่ะ และเรายังมีบริการหลังการขายที่ครบวงจร ด้วยแอปพลิเคชันเสนา 360 องศาเซอร์วิส ความไว้วางใจจากลูกค้า คือความภูมิใจของเราค่ะ และทั้งหมดนี้คือความคุ้มค่าเทียบเท่าราคาบ้านระดับ 10 ล้าน ที่นี่ค่ะ เสนาวิลล์ลำลูกกาคลอง 6